คลิปนี้เป็นการสอนด้วยจิตอาสาเพื่อให้ความรู้แก่น้องๆ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ จงใช้แผนภูมิต่อไปนี้ตอบคำถามข้อที่สิบ ข้อใดอธิบายข้อมูลไม่สอดคล้องกับแผนภูมิ ข้อที่หนึ่ง สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีฟันมากกว่าหนึ่งชุด ซึ่งจากแผนภูมิเขาบอกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีทั้งฟันน้ำนมและฟันแท้ ซึ่งข้อหนึ่งเป็นข้อที่ถูกค่ะ ข้อที่สอง ฟันคนและฟันสัตว์มีหน้าที่เหมือนกันบางประการ จากแผนภูมิ เขาเขาบอกว่าหน้าที่ของฟันของคนและของสัตว์ มีหน้าที่ร่วมกันก็คือ ฉีกกัด ฉีกกัดบดเคี้ยวอาหาร ซึ่งข้อสองเป็นข้อที่ถูกค่ะ ข้อที่สาม เราสามารถเลือกใช้วิธีการดื่มน้ำแทนการแปรงฟันได้ ซึ่งในแผนภูมิเขาบอกว่าหากไม่ได้แปรงฟันควรบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการควรในการทำ แต่ว่าในช้อยเขาบอกว่า เป็นการดื่มน้ำแทนการแปรงฟัน ซึ่งข้อที่สามเป็นข้อที่ผิดค่ะ ข้อที่สี่ อาหารเส้นใยประเภทผักและผลไม้ช่วยร่องช่วยให้ร่องฟันสะอาด จากแผนภูมิเขาบอกว่า อาหารจากเส้นใยที่มีผลต่อฟันคือทำความสะอาดฟันและซอกฟันได้ค่ะ ซึ่งข้อที่สี่เป็นข้อที่ถูกค่ะ ข้อที่สิบจึงตอบข้อที่สามค่ะ